เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ นึกว่าลุงนกกลับไปแล้ว ยังอยู่ที่เมืองไทยหลังแยกทางกับทางช้างศึก โดยภายหลังจากที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังด้วยการจบอันดับที่สี่รองบ๊วยของกลุ่ม จี ศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชีย ส่งผลให้ทีมชาติไทยถูกวิจารณ์อย่างหนักถึงผลงานดังกล่าว โดยเป้าใหญ่ก็คือเซนเซอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นที่ผลงานสามนัดหลังนี้เสมอกับทางอินโดนีเซียไปสองต่อสอง แพ้ ยู เอ อี ไปหนึ่งต่อสาม และก็แพ้มาเลเซียไปศูนย์ต่อหนึ่ง กับการรับเงินค่าจ้างอยู่ที่หนึ่งปีราวสามสิบล้านบาทว่าไม่คุ้มผลงานและมีกระแสกดดันจากแฟนบอลชาวไทยอย่างหนัก ซึ่งทางเซนเซอากิระนิชิโนะวัย หกสิบหก ปีที่เดินทางกลับประเทศไทยในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นจะต้องเข้ารับการกักตัวหลังเดินทางกลับจากญี่ปุ่นเพื่อเตรียมเข้าสรุปผลงานกับทางสมาคมฟุตบอลในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งมีการประกาศแยกทางกันระหว่างสมาคมฟุตบอลกับทางกุนซือญี่ปุ่นรายนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดมีการเผยภาพของทางเซนเซ อากิระนิชิโนะยังคงอยู่ที่เมืองไทยโดยแฟนเพจ เอฟ ซี เขากำแพงได้โพสต์ภาพอดีตกุนซือทีมชาติไทยพร้อมด้วยโค้ชระอิสระศรีทโลอดีตผู้ช่วยในทีมชาติพร้อมข้อความมาว่าวันนี้อากิระนิชิโนะกับทีมงานเข้ามาเยี่ยมชมสนามซ้อมของสโมสร เอฟ ซี เขากำแพงสำหรับสโมสร เอฟ ซี เขากำแพงหรือฉายาจิ้งจอกเทือกเขากำแพงเป็นสโมสรที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นสโมสรในจังหวัดสุพรรณบุรี มีไหมแก้วหงเวียงจันทร์เป็นประธานสโมสรและก็มีอิสระศรีทโรเป็นหัวหน้าศูนย์ฝึกโดยสโมสรแห่งนี้อยู่ในศึกฟุตบอลไทยแลนด์อเมเจอร์ลีกในครั้งนี้ อ่านะผมเป็นได้ว่างานนี้ทางเซนเซอากิระนิชิโนะนะฮะแต่งตัวแบบเด็กแนวและก็ยังอยู่ที่เมืองไทย ถือว่างานนี้เป็นการพักผ่อนไปก่อนนะครับผมเพราะว่าทางญี่ปุ่นนั้นยังจำกัดเรื่องการเดินทางเข้าประเทศอยู่ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันครับ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สุดคุ้มเลยนะเปิดค่าเหนื่อยโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนผู้จ่อพาบีจีปทุมจารึกชื่อแชมป์ไร้เทียมทานในครั้งนี้ โดยมีการเปิดเผยมาจากทางแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้มาว่าค่าตอบแทนของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกุนซือใหญ่ของทางบีจีปทุมที่สามารถพาทัพกระต่ายแก้วคว้าแชมป์มาครองได้สองปีติดต่อกันทั้งไทยลีกสองในรายการสองพันสิบเก้าและก็ไทยลีกหนึ่งในรายการสองพันยี่สิบ อยู่ระหว่างราวประมาณ สามแสน กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นถือว่าเป็นราคาที่สุดคุ้มและก็คุ้มค่าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะเมื่อเทียบกับฝีมือในครั้งนี้ งานนี้นะผมหากไม่เรียกว่าคุ้มค่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ส่วนในรายการใหม่โค้ชชาวสกลนครผู้นี้จะให้ได้อัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นหรือไม่นั้นต้องรอลุ้นกันต่อไป โดยปัจจุบันชื่อของกุนซือที่ส่งลงทะเบียนการแข่งขันกับทาง พี แอล ที เป็นชื่อของโค้ชง้วน สุรชัยจตุรพัฒน์พงศ์ที่มีดีกรีโปรไลเซนแต่ในความเป็นจริงนั้นโค้ชองค์คือกุนซือตัวจริงเพียงแต่ทางดุสิตเฉลิมแสนยังมีแค่ไลเซนบีเท่านั้นอย่างไรก็ดีรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลไทยลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบ บี จี ปทุมจะมอบให้กับทางโค้ชโอ่งนั้นเป็นผู้ขึ้นรับอย่างแน่นอนในการประกาศรางวัลในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมถือว่าโค้ชโอ่งคนนี้ก็เป็นคนที่พา บี จี ปทุมจารึกชื่อแชมป์ไร้เทียมทานในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฝ่าพายุน้ำลาย ศุภชัยใจเด็ดก้าวสำคัญสู่ยอดดาวยิงตัวความหวังของทางปราสาทสายฟ้า โดยนักฟุตบอลกับทางเสียงวิจารณ์ถือว่าเป็นของคู่กันนะฮะ วันไหนเข้าฝักเล่นด้วยฟอร์มเทวดาแน่นอนว่าเสียงชื่นชมจะพุ่งเข้าหาทุกสารทิศ แต่วันไหนฟอร์มดิ่งเหว ยืนรอรับก้อนหินได้เลย โดยกันที่ทางเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดคือหนึ่งในนักเตะที่โดนพายุน้ำลายมากที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอลไทยในยุคปัจจุบันนี้นับตั้งแต่ย้ายเข้ามาสวมเสื้อเครื่องแบบกรมสีกรมท่าของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยหัวหอกจากปลายด้ามขวานของเมืองไทยถูกคาดหวังมาว่าจะก้าวมาเป็นกำลังสำคัญของทีมและทัพช้างศึก โดยแน่นอนว่าเขาคนนี้ถูกความกดดันวางไว้เต็มสองบ่าจากแข้งดาวรุ่งเขาคนนี้ก็ค่อยๆได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องกับสโมสรจนมีชื่อต่อยอดจากทีมเยาวชนไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีตามมาด้วยติดทีมเยาวชนไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีและก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ตามลำดับในปัจจุบันนี้ ซึ่งผลงานที่สร้างชื่อให้กับเขาดังกระฉ่อนไปทั้งเมืองไทยก็เป็นการทำแฮตทริกใส่ทีมชาติออสเตรเลียในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาตามมาด้วยลูกโขกในศึกฟุตบอลเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ที่ประเทศอินโดนีเซียจนก้าวขึ้นมาเป็นขาใหญ่ประจำทีมตามมาด้วยผลงานทำงานเด่นในฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า รอบสุดท้ายที่ประเทศ ยู เอ อี และก็พาทัพช้างศึกทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในรอบ สิบเจ็ด ปีแต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศเวียดนามเจ้าอาร์มคนนี้ไปสาวหมัดใส่แนวรับดาวทองจนถูกใบแดงออกจากสนามซึ่งจบเกมนัดนั้นไทยแพ้เวียดนามไป ศูนย์ต่อสี่ และก็พอกลับมาถึงไทยสภาพจิตใจของเจ้าตัวก็ไม่เหมือนเดิมอีกครั้ง โดยทว่าเนวินชิดชอบประธานสโมสรปราสาทสายฟ้าได้เรียกไปตักเตือนหวังจะไปดึงสมาธิดาวยิงร่างโยงคนนี้กลับมาอีกครั้งแต่สุดท้ายฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงนั้นค่อยๆลดลงไปกลายเป็นนักเตะที่ไร้ความมั่นใจจนถูกแฟนบอลไทยสบประมาทว่าเป็นนักเตะลูกรัก อย่างไรก็ตามดาวยิงไว้สามปีรายนี้ยังคงทำงานหนักแบบเงียบๆนะฮะเพื่อพิสูจน์ตนเองตอนต่อไปจนศึกรีโวไทยลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด คัมแบ็กกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งเจ้าอามคนนี้ก็กวักมือเรียกฟอร์มเก่งเล่นกระฉูดแตกฉานกลับเข้าร่างกันอีกครั้งด้วยการยิงไปถึงสองประตูจากทั้งหมดสามนัดแถมด้วยสองแอสซิสต์นะ เรียกได้ว่าความเทพของดาวยิงรายนี้กลับมาเข้าร่องเข้ารอยกันอีกครั้งส่วนหนึ่งของการท็อปฟอร์มคงเป็นเพราะร่างกายที่หนาขึ้นทั้งช่วงตัวและช่วงขาความฟิตสมบูรณ์แบบไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้เล่นได้อย่างไม่ต้องกังวลใจแถมการประสานงานระหว่างเพื่อนร่วมทีมที่เล่นกันมาอย่างยาวนานอย่างทางนฤบดินทร์ วีระวัฒนโตดม สุภโชคสารชาติและก็รัตนากรใหม่คามิรวมถึงตัวใหม่อย่างทางปิยพลผานิชยกุลและก็พีรดลชำรัศมีคลิกกันลงตัวช่วยหนุนให้เขาเล่นได้อย่างไร้ที่ติในครั้งนี้ เชื่อได้เลยว่าหากรักษาผลงานเทพแบบนี้ต่อไปโอกาสจะก้าวมาเป็นกองหน้าตัวความหวังใหม่ในการล่าตาข่ายของทางบุรีรัมย์นั้นก็มีสูงและทีมปราสาทสายฟ้าคงไม่ต้องเสียเงินซื้อนักเตะต่างชาติแพงๆเข้ามาร่วมทีมเหมือนทุกๆปีนะ ขณะที่ทางทีมชาติไทยก็ได้อานิสงส์ตามไปด้วยเพราะจะได้ทายาทของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ในช่วงโรยลาได้อย่างเหมาะเหม็งพอดิบพอดีจากนี้ทุกอย่างก้าวของทางศุภชัยใจเด็ดน่าจะต้องติดตามกันนักนะฮะว่าจะไปถึงสุดทางด้วยการก้าวมาเป็นหัวหอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอีกครั้งได้หรือไม่งานนี้ต้องไปรอลุ้นกัน ก็ไปให้กำลังใจน้องคนนี้เขากันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มันคือลูกซ้อมนะปกรณ์ไขเคล็ดลับหลังยิงฟรีคิกสุดงดงามช่วยสิงห์เจ้าท่าคว้าชัยในครั้งนี้ โดยปกรณ์เปรมพักยอดแข้งตัวรุกของทางสิงห์เจ้าท่าได้ออกมาเปิดเผยเทคนิคในการยิงฟรีคิกหลังเจ้าตัวซัดฟรีคิกสุดสวยช่วยทีมเปิดบ้านเชือดจงอางพยองในศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด โดยทางอาบัสแฮมดาวเตะวัยสิบปีของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ได้ออกมาเปิดเผยถึงเคล็ดลับในการยิงลูกฟรีคิกหลังนัดล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้ลงมือสังหารฟรีคิกสุดสวยช่วยให้สิงห์เจ้าท่าเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดนะฮะเป็นด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในเกมการแข่งขันวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาสำหรับเคล็ดลับของการยิงฟรีคิกของทางปกรณ์ได้ออกมาเปิดเผยมาว่าจังหวะยิงฟรีคิกลูกนั้นมันคือลูกซ้อมที่ผมได้ทำการฝึกซ้อมมาโดยตลอดซึ่งก่อนที่ผมจะยิงขั้นแรกก็คือเราต้องมั่นใจและพยายามยิงบอลออกไปให้ได้ดีที่สุดนะในส่วนของความมั่นใจตอนนี้ผมก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่มั่นใจเต็มร้อยผมจะมุ่งมั่นต่อไปและต้องขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดซึ่งเกมนัดต่อไปที่ทีมจะต้องเจอกับทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี พวกเรานั้นจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับในเกมเกมนี้ ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี จะออกไปเล่นเกมเยือนพบกับทางสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในศึกลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่สี่ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ในครั้งนี้ ก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวครั่งฟุตบอลไทยครับ